ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ผบกนสองนะครับไม่ฟันธงหลักฐานของทนายตั้มเนี่ยเชื่อถือได้หรือไม่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ตามที่เราทราบข่าวว่าทนายตั้มเองนะครับพยายามเอาข้อมูลหลักฐานนะครับที่บอกว่าเป็นนะครับเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงไปถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือว่าผบตรเนี่ยเอาไปให้หน่วยงานต่างๆเอาไปให้นะครับตามที่ต่างๆบอกว่าอันนี้เป็นเส้นเงินซึ่งแน่นอนครับว่าเส้นเงินนี้มาจากเส้นเงินของพิมพ์วิไลนะครับของพิมพ์วิไลนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าพิมพ์วิไลเนี่ยนะครับถ้าต้นตอเนี่ยบอกว่ามีการโอนเงินนะครับตามที่ทนายฟาร์มของบิ๊กโจ๊กออกมาเนี่ยบอกว่าทั้งหมดเนี่ยสามสิบสี่เส้นซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ออกมาเพียงแค่สองเส้นก็คือเส้นของที่บอกว่าทนายตั้มออกมาว่าเป็นของบิ๊กต่อที่จะไปหาบิ๊กต่อ อีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือเส้นที่ไปหาบิ๊กโจ๊กซึ่งแน่นอนครับเส้นเงินของพิมพ์วิไลเนี่ยนะครับทำให้บิ๊กโจ๊กโดนออกหมายจับตามที่เราทราบข่าวกันซึ่งแน่นอนครับผมคิดว่านะครับตามข้อมูลเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะมีเส้นเงินของพิมพ์วิไลทั้งหมดแล้วแต่ว่าอยู่ที่จะเชื่อมโยงไปถึงใครจะเชื่อมโยงไปถึงไหนและจะดำเนินเกณฑ์การใครบ้างตรงนี้มากกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้คือเส้นเงินเดียวกัน พิมพ์วิไลเนี่ยนะครับก่อนที่ทนายตั้มจะเอามาออกเนี่ยพิมพ์วิไลเนี่ยโดนดำเนินคดีและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังทำเรื่องของอ่าทำตามกฎหมายตามกับกระบวนการยุติธรรมของพิมพ์วิไลอยู่ซึ่งแน่นอนครับผมเชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเส้นเงินของพิมพ์วิไลทั้งหมดอย่างแน่นอนและเชื่อมไปหาใครบ้างเนี่ยผมว่าน่าจะมีแต่การที่ทนายตั้มเอาออกมาเนี่ยแน่นอนครับทนายตั้มพาพิมพ์วิไลมาแสดงว่าพิมพ์วิไลเองนะพิมพ์วิไลเองเนี่ยอาจจะเอาข้อมูลนี้ให้ทนายตั้มว่าเชื่อมโยงไปถึงใครบ้างแต่จากพิมพ์วิไลแล้วเชื่อมโยงไปหาคนอื่นนะครับแล้วเอาจากคนอื่นไปหาต่ออันเนี้ยนะทนายตั้มไปเอามาจากไหนก็คงต้องว่ากันนะครับผบกนะครับนสองไม่ฟันธงพยานหลักฐานของทนายตั้มเนี่ยเชื่อถือได้หรือไม่สิบสองเมษายนสองห้า สองห้าหกเจ็ดที่สน.เตาปูนนะครับพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์นะครับผบกนสองเข้าร่วมประชุมและติดตามความคืบหน้าในคดีฟอก คดีฟอกเงินเว็บพนัน บี เอ็น เค Master ของพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนหลังจากที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนำเอาพยานหลักฐานข้อมูลกว่าร้อยรายการและพานางสาวพิมพ์วิไลในฐานะบัญชีม้าและสายลับเข้าไปให้ถ้อยคำกับคณะพนักงานสอบสวนถึงเส้นทางการเงินมีความข้องเกี่ยวเชื่อมโยงกับบิ๊กตำรวจ ก่อนเข้าประชุมนะครับพลตำรวจตรีอรรถพลนะครับเปิดเผยว่าวันนี้ตนเดินทางเข้ามาร่วมประชุมและติดตามความคืบหน้าของคดีการฟอกเงินเว็บพนัน เอ็น บี เค Master ที่ดำเนินการโดยพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนซึ่งวันวานนี้นะครับซึ่งเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนได้มีการเรียกดูสำนวนไปแล้วพบว่ามีบางประเด็นที่ยังต้องสอบสวนเพิ่มเติม สองถึงสาม ประเด็นอย่างไรก็ตามจากกรณีที่ทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้เข้ามาร้องทุกข์และมอบนะครับ พยานหลักฐานข้อมูลต่างๆให้กับพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนได้ดำเนินการสอบสวนมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ต้องชี้แจงให้เข้าใจว่าพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนมีสองสถานะ เพราะคดีก่อนหน้านี้สำ สำนวนคดีเว็บพนันบินนี่พนักงานสอบสวนสน.เตาปูนก็เป็นหนึ่งในคณะพนักงานสอบสวนตามคำสั่งบชน ห้าแปดทับหกเจ็ด ซึ่งเป็นคดีเกี่ยวกับนะครับซึ่งเป็นคดีเกี่ยวเนื่องกับคดีของสน.ทุ่งมหาเมฆ มันเป็นการขยายผลมา จากนั้นมีการทำธุรกรรมบางประการมีผู้ร้องทุกข์ในคดีดังกล่าวอ้างว่าเกิดในเขตสน.เตาปูนส่วนในคดีหลังที่ทนายตั้มมาร้องทุกข์และนำข้อมูลมาให้นั้นต้องชี้แจงว่าเป็นกรณีที่เกิดขึ้นหลังและไม่ได้อยู่ในคำสั่งบชน ห้าแปดทับหกเจ็ด จึงเป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเพียงอย่างเดียวดังนั้นเราจึงต้องสอบสวนให้ปรากฏว่าข้อมูลที่ผู้ร้องทุกข์นำมาให้กับพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเป็นข้อมูลแต่จะเป็นพยานหลักฐานที่นำเข้าสู่สำนวนคดีหรือไม่ ต้องเกิดจากพนักงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายซึ่งขบวนการนี้ตนได้สั่งการให้กับพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเนี่ยได้มีการสอบปากคำนะครับคณะสืบคดีก่อนหน้านี้ด้วยว่านะครับมีการวิเคราะห์เส้นทางการเงินต่างๆเหล่านี้ มาก่อนหรือไม่ถ้ามีก็ต้องสอบข้อเท็จจริงให้ปรากฏและดูว่ามีการทำผังและดูว่ามีการทำผังวิเคราะห์อะไรหรือไม่นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ต้องพิจารณาตามขบวนการให้ได้มาและโดยชอบด้วยกฎหมาย พลตำรวจตรีอรรถพลกล่าวว่า ในส่วนของคดีที่มีการพูดถึงนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรจะเป็นการดำเนินการของคณะพนักงานสอบสวนบบชนแต่ในส่วนของตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ที่เราพูดถึงในวันนี้คือกรณีที่ทนายตั้มมาร้องทุกข์กล่าวโทษนอกจากนี้การให้ปากคำของทนายตั้มและนางสาวพิมพ์วิไลที่ผ่านมานั้นตนต้องบอกว่าข้อมูลที่นำมาให้เป็นข้อมูลเท่านั้นจะเป็นพยานหลักฐานในคดีหรือไม่ ต้องเกิดจากเจ้าพนักงานที่มีอำนาจและหน้าที่จะขอและวิเคราะห์ซึ่งขบวนการนี้เราได้ดำเนินการให้มีการสืบสวนแล้วยืนยันว่าพนักงานสอบสวนอยู่ตลอดไม่ได้นิ่งเฉย พลตำรวจตรีอรรถพลกล่าวด้วยว่านะครับส่วนจะต้องมีการขอรายการเงินเดินบัญชี ทางการเงินกับสถาบันการเงินของนางสาวพิมพ์วิไลหรือบัญชีม้าเนี่ยนะครับเพิ่มเติมอีกหรือไม่นั้นในขั้นตอนนี้ตนจะนะครับให้สอบปากคำในชุดสอบสวนในคดีนี้ว่าเส้นทางการเงินเหล่านี้มีการขอข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลมาก่อนไว้แล้วหรือไม่ถ้าอันไหนที่มีการขอและวิเคราะห์ไว้ก่อนแล้วก็จะเอามาพิจารณาและนำเข้าไปใช้ในสำนวนคดีได้หรือไม่ก่อนจะพิจารณาว่าจะไปขออะไรเพิ่มเติม พลตำรวจตรีอรรถพลกล่าวว่าสำหรับเรื่องของพยานหลักฐานของทนายตั้มทั้งเส้นเงิน ทางการเงินที่เชื่อมโยงไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายรายและหน่วยงานแต่ตรงนี้เชื่อถือได้หรือไม่นั้นนะจะบอกว่าเชื่อถือได้หรือไม่ตนยังบอกไม่ได้เพราะการที่จะนำพยานหลักฐานเข้าสำนวนสอบสวนจะต้องมาจากพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจตามกฎหมาย นอกจากนี้ในเรื่องของพยานเอกสารต่างๆหรือข้อมูลที่ทนายตั้มมีอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เข้าถึงทะเบียนราษฎร์หรือไม่นั้น พลตำรวจตรีอรรถพลระบุว่าตนไม่ขอเปิดเผยและก้าวล่วงในคำให้การของทนายตั้มแต่ต้องนำเรียนว่าในขั้นตอนนี้ในส่วนของพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนการจะเอาพยานหลักฐานของใครเข้าสำนวนการสอบสวนมันต้องเป็นพยานหลักฐาน โดยชอบด้วยกฎหมายและมีหลักนะครับห่วงโซ่ในการครอบครองพยานหลักฐานส่วนข้อมูลจากสายลับของทนายตั้มคงเอามาเปิดเผยไม่ได้ พลตำรวจตรีอรรถพลยังกล่าวถึงสำนวนรายการพยานหลักฐานที่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบและจะวิเคราะห์ของพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนว่าเราตรวจสอบทุกรายการแต่จะไม่สามารถเอามาเปิดเผยได้ย้ำว่าพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนโดยบกน.สองมีการลงมาดูความคืบหน้าโดยตลอดการสอบสวนไม่ได้หยุดนิ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็คือข้อมูลนะครับที่บอกออกมานะครับว่า ความคืบหน้าว่าที่ทนายตั้มเองนะครับไปบอกกับนะครับไป เอาข้อมูลเนี้ยไปให้กับพนักงานสอบสวนที่สน.เตาปูนและมีการแจ้งความดำเนินคดีซึ่งแน่นอนครับทนายตั้มเองก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะการที่ไปให้กับพนักงานสอบสวนเนี่ยเหมือนพนักงานสอบสวนเองเนี่ยจะไม่ได้สนใจจะไม่ได้ใส่ใจจะไม่ได้ทำเท่าที่ควรไม่เชื่อมั่นในพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนนะครับว่าอาจจะไม่ได้ทำการหรืออาจจะทำอะไรที่ช้าหรืออาจจะพยายามเบี่ยงเบนหรืออาจจะพยายามโอนไปให้คดีที่อื่นอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกของทนายตั้มที่ออกมาให้ให้ข่าวและซึ่งแน่นอนครับก็ทนายตั้มก็บอกว่าได้ข่าวจากทนายคนหนึ่งว่ามีข้อมูลนะครับว่าจะมีการส่ง ไปให้กับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องแน่นอนครับขบวนการสืบสวนความยุติธรรมก็ต้องว่ากันไปตามนั้นแต่การที่ทนายตั้มเองไม่เชื่อมั่นก็เป็นสิทธิของทนายตั้มก็เหมือนกับหลายๆคนที่ไม่ให้ความเชื่อมั่นกับนะครับตำรวจนะครับหรือไม่ให้ความเชื่อมั่นกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีก็ว่ากันไปตามนั้นแต่ก็อย่างที่บอกว่าพนักงานสอบสวนก็บอกว่าตอนนี้นะครับตัวเองก็ได้เรียกว่าเข้ามาดูนะครับหลักฐานอะไรต่างๆที่ทนายตั้มเองเอามาให้เนี่ยว่าเป็นข้อมูลเอามาจากไหนมายังไงนะครับถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ทนายตั้มเองไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหนเอาข้อมูลนี้มาได้ยังไงและข้อมูลนี้เกี่ยวเนื่องกันยังไงนะครับแล้วสามารถจะเอาเข้ามาสู่สำนวนได้ไหมมาโดยชอบหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ากันไปก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ ถ้าเกิดสมมตินะครับพิมพ์วิไลนะครับพิมพ์วิไลอย่างที่ผมบอกว่าพิมพ์วิไลเนี่ยนะครับอยู่กับทนายตั้มอันเนี้ยเข้าใจนะครับพิมพ์วิไลอยู่กับทนายตั้มซึ่งแน่นอนครับพิมพ์วิไลไปขอข้อมูล statement ของตัวเองแล้วเอามาให้ทนายตั้มอันเนี้ยนะครับก็สามารถทำได้เพราะคุณพิมพ์วิไลเป็นเจ้าของบัญชีแล้วอีกหนึ่งคนที่เป็นสายลับถ้าชื่อธนพลถ้าชื่อธนพลแน่นอนครับธนพลก็สามารถไปขอ statement ของธนพลและเอามาให้ทนายตั้มได้แต่ปัญหาก็คือว่าจากพิมพ์วิไลสมมติพิมพ์วิไลนะครับเอาไปให้ใน A นะครับเอาไปให้ใน A แน่นอนครับว่าเส้นเงินจากพิมพ์วิไลไปถึงใน A เนี่ยคุณพิมพ์วิไลสามารถไปขอมาได้แต่ข้อมูลของใน A ที่ไปหาคนอื่นเนี่ยถ้าทนายตั้มเอามาได้อันเนี้ยผมต้องบอกเลยเอามาได้ยังไงเพราะว่าถ้าทนายคนที่ชื่อ A เนี่ยอยู่กับทนายตั้มแล้วเป็นคนเอาไปให้ทนายตั้มก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชื่อ A เนี่ยทนายตั้มบอกไม่รู้จักเลยไม่รู้จักไม่ได้อะไรเลยแต่มีแต่มีเส้นเงินของ A ไปถึงนะครับคนนั้นคนนี้คำถามคือไปได้เส้นเงินมาได้ยังไงไปขอมาจากไหนอันนี้ต่างหากและยิ่งถ้ามากกว่านั้นก็คือว่าจากพิมพ์วิไลไปหาใน A ใน A ไปหาใน B แล้วใน B ไปต่อเนี่ยยังสามารถมีมีต่อได้เอ๊ะใน B ก็ไม่รู้จักอีกใน B ไปหาใน C แล้วจากใน C ไปต่อได้อีกเนี่ยผมเลยบอกว่าเอ๊ะมันมายังไงตรงนี้แหละครับที่เรียกว่าบอกได้เลยครับว่าเอ๊ะ มันเป็นการที่ เอาข้อมูลมาเพื่อจะนะครับ จัดการใครหรือเปล่า ดำเนินการกับใครหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกผิดก็คือผิดนะผิดก็คือผิดแต่วันนี้ถ้าบอกว่าเฮ้ยมีเจ้าหน้าที่นะครับนะต้องการเลยนะครับเพราะว่าเห็นความไม่ชอบมาพากลแล้วไม่ชอบไอ้นี่นะครับก็เลยนะครับจัดการในเรื่องนี้ไปดำเนินการไปเรื่องนี้นะครับสามารถเอามาได้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับข้อมูลของทนายตั้มแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเกิดคดีของมินนี่กับคดีของพิมพ์วิไลเนี่ยเชื่อมโยงกันคำถามคือเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะมีเส้นงานเส้นเงินตรงนี้ทั้งหมดหรือเปล่าเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะต้องไปขอเส้นเงินของพิมพ์วิไลทั้งหมดมาหรือเปล่าของมินนี่มาทั้งหมดหรือเปล่าแล้วมาเชื่อมโยงกันหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันเรื่องนี้เรื่องนี้หนังยาวแน่นอนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ